สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าความรู้อันเป็นหลักวิชาในวิชาการทุกแขนงที่ท่านได้เรียนรู้มานั้น แม้จะเป็นปัจจัยอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์ความสำเร็จก็จริง แต่ต้องนำมาพัฒนาปรับใช้ให้เหมาะสมกับหน้าที่การงานที่ตนปฏิบัติอยู่ และต้องแสวงหาประสบการณ์ในการทำงาน เพื่อให้ได้ความชำนิชำนาญและความเข้าใจในงานให้ลึกซึ้ง ความสามารถในการใช้หลักวิชาเมื่อประกอบกับความชัดเจนและความเข้าใจในงานนั้น จะเป็นพลังส่งเสริมให้บุคคลปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ทุกอย่าง ในปีนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติถวายปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสและปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการพัฒนาครอบครัวและสังคมแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีและปริญญาโททั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก คน ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหนิงฟู่ขุย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นายหวังเหวยเหวยเลขานุการประจำเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาไทยจีน และนายจางอี้หมิง อัครราชทูตที่ปรึกษาร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายโงดึกทั้งเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่
สุโขทัย ในนามของข้าราชการ และนำการดำเนินงานฝ่าละอองพระบาทเสด็จออกแทนพระองค์
ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจักรินทร์เปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายยอดเสาหลักเมืองสวรรคโลกที่พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างขึ้นใหม่แทนเสาหลักเมืองเดิมที่ชำรุดเพื่อทรงพระสุรายทรงเจิมและทรงปิดทองสำหรับเชิญไปประดิษฐานที่ศาลหลักเมืองสวรรคโลกที่สร้างขึ้นใหม่บริเวณสวนสาธารณะสี่แยกทางเข้าโรงพยาบาลสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
พระราชดำเนินขอพระราช
พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปมหาวิทยาลัยบูรพาตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันแรกมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าปัจจุบันกล่าวได้ว่าสังคมโลกมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นและประเทศทั้งหลายก็ไม่อาจดำรงอยู่ได้เพียงลำพังเพราะต้องติดต่อสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในด้านต่างๆด้วยเหตุนี้การเปลี่ยนแปลงผันผวนในประเทศหนึ่งประเทศใดไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือวัฒนธรรมจึงส่งผลกระทบถึงประเทศอื่นๆอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในฐานะที่บัณฑิตจะเป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองต่อไปควรจะได้ตระหนักในความจริงข้อนี้แล้วเร่งปรับตัวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงโดยหมั่นพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถความคิดอ่านที่ก้าวหน้าทันการทันสมัยอยู่เสมอพร้อมกันนั้นก็นำความรู้ความคิดของแต่ละคนที่มีอยู่มาเชื่อมโยงประสานกันให้สอดคล้องแล้วนำออกไปใช้ปฏิบัติงานเพื่อสร้างสรรค์ความเจริญที่ยั่งยืนแท้จริงให้แก่ชาติบ้านเมืองถ้าทำได้ดังนี้ประเทศของเราก็จะสามารถยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งปวงและพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นได้โดยมั่นคงปลอดภัย ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณพื้นที่ก่อสร้างศูนย์ผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาตำบลบางพระอำเภอศรีราชาทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าของโครงการก่อสร้างศูนย์ผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยที่ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สร้างขึ้นเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยลดการนำเข้าจากต่างประเทศใช้เทคโนโลยีขั้นสูงได้มาตรฐานสากลจากสาธารณรัฐเกาหลีมีการลงนามบันทึกความเข้าใจและสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตระหว่างกันจะผลิตพลาสมาได้สามชนิดได้แก่ factor แปด ใช้รักษาโรคฮีโมฟิเลีย เอ โรคเลือดออกง่ายหยุดยากทางพันธุกรรม ไอ วี ไอ จี ใช้รักษาโรคภูมิคุ้มกันต่อต้านตนเองโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องและแอลบูมินใช้รักษาโรคไตมะเร็งและเบาหวานเป็นต้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและเริ่มนำพลาสมาซึ่งเป็นส่วนประกอบโลหิตผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พลาสมาได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำลังการผลิต สองแสน ลิตรต่อปีช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยผลิตภัณฑ์พลาสมาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับสากลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ถนนเจริญกรุงทรงเปิดโรงละคร The Stage at Asiatique เป็นโรงละครที่สามารถชมการแสดงได้จากทั้งสามด้านคือด้านหน้าและด้านข้างทั้งสองฝั่งแห่งแรกของไทยตามแนวคิดให้ผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศได้สัมผัสกับความสมจริงในทุกมิติพร้อมแสงสีเสียงรองรับผู้ชมได้กว่า หกร้อย ที่นั่งโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมวยไทย Life The Legend Live ซึ่งนำศาสตร์การต่อสู้ของมวยไทยที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นศิลปะประจำชาตินำเสนอผ่านเรื่องของยอดมวยไทยคนสำคัญในอดีตจนถึงการต่อสู้มวยไทยในปัจจุบันผสมผสานกับศิลปะการแสดงร่วมสมัย วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปอาคารมหาวชิราลงกรณ์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าส่งเยี่ยมและประทานสิ่งของแก่ข้าราชการทหารที่เจ็บป่วยจากการปฏิบัติราชการสนามพร้อมทั้งประทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นายทหารอาทิพันโททวีณชาตรีได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีทำให้กระดูกสันหลังหักกระดูกต้นคอร้าวร้อยตรีเหรียญทองไร่สงวนได้รับบาดเจ็บจากเหตุลอบวางระเบิดที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสทำให้กระดูกขาขวาหักร้อยตำรวจตรีวุฒินันท์จันอ่อนถูกลอบวางระเบิดที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาทำให้ขาซ้ายขาดเหนือเข่าและจ่าสิบเอกอำนวยสอนบุญชูถูกสะเก็ดระเบิดกระดูกขาซ้ายหักที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส นอกจากนี้ได้ทอดพระเนตรห้องอุ่นไอรักที่ทางโรงพยาบาลและสมาคมแม่บ้านทหารบกสนับสนุนที่พักอาหารและค่าใช้จ่ายให้ญาติได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ผู้ป่วยมีกำลังใจทั้งนี้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามียอดรับผู้ป่วยใหม่ สองร้อยห้า นายการบาดเจ็บส่วนใหญ่มากกว่าร้อยละหกสิบเป็นการบาดเจ็บที่แขนและขา สำหรับผลการรักษาผู้ป่วยที่รับการรักษาจนทุเลาสามารถกลับไปปฏิบัติหน้าที่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย ปลดพิการ ยี่สิบ นาย และยังคงรักษาอยู่ สิบห้า นาย ขณะนี้รวมผู้ป่วยราชการสนามจากทุกปีที่ยังคงรักษาตัวอยู่ สี่สิบสาม นาย นอกจากนี้โรงพยาบาลยังจัดโครงการฟื้นฟูสภาพจิตใจหลายโครงการ เช่นโครงการกองทัพบกฟื้นฟูศักยภาพทหารกล้า โดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ณ สถานพักผ่อนตากอากาศพลาธิการทหารบกบางปูจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำผู้ป่วยราชการสนามที่มีความพิการระดับรุนแรง สามารถกลับมาดำรงชีวิตตามปกติกับครอบครัว ด้วยการฝึกอาชีพต่างๆ เช่นเกษตรกรรมโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง คอมพิวเตอร์เซรามิก ปัจจุบันได้รับผู้ป่วยราชการสนามที่ขาพิการและร่วมโครงการดังกล่าว มาทำงานเป็นลูกจ้างแผนกประชาสัมพันธ์ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ